เหนื่อยมาทั้งวันแล้วใช่ไหม ก่อนจะหลับตาลงในคืนนี้ มีสิ่งหนึ่งที่อยากให้คุณได้รับฟัง ได้โปรดเถอะ หันกลับมาใส่ใจตัวเองจริง ๆ สักที อย่าไปกังวลเลยว่าคนอื่นจะทำอะไร คิดยังไง หรือพูดอะไร เพราะสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดก็คือ ตัวคุณ โฟกัสที่เป้าหมายของคุณ ชีวิตของคุณ และความรักที่คุณมีให้ตัวเอง จงเป็นเพื่อนแท้ที่ดีที่สุดของตัวคุณเอง และลุกขึ้นมาเป็นฮีโร่ให้กับตัวเองเถอะนะ เพราะในวันที่ยากลำบาก จะไม่มีใครยื่นมือมาช่วยเราได้ดีเท่ากับ ตัวเราเอง คืนนี้ วางความคาดหวังของคนอื่นลง แล้วโอบกอดหัวใจดวงนี้ของคุณไว้แน่น ๆ กลับมาอยู่กับความรู้สึกจริง ๆ ของตัวเรา ให้ความเงียบสงบ ช่วยเยียวยาความเหนื่อยล้าที่สะสมมาทั้งวัน ขอบคุณตัวเองนะ ที่วันนี้เข้มแข็งและผ่านเรื่องราวต่างๆ มาได้อย่างดีที่สุดแล้ว คุณทำได้ดีมากแล้วนะ จงภูมิใจในทุกๆก้าวที่คุณเดินผ่านมา ไม่ว่าจะยากลำบากแค่ไหนก็ตาม อนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อนอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องแบกโลกทั้งใบเอาไว้ วางทุกปัญหาทิ้งไว้ที่ปลายเตียง ให้ช่วงเวลานี้มีแค่คุณ กับการพักผ่อนที่แสนอบอุ่นก็พอ หลับฝันดีนะ พรุ่งนี้ลืมตาตื่นขึ้นมา คุณจะเป็นคุณคนใหม่ ที่รักและศรัทธาในตัวเองมากกว่าเดิม เก็บพลังใจดีๆ ในคืนนี้ไว้ แล้วพร้อมที่จะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยรอยยิ้มที่สดใสกว่าเดิม ราตรีสวัสดิ์นะคะ